สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นเลยนะคะ เงื่อนไข 3 ข้อที่ทางนายกกัมพูชาฮุนมาเนตประกาศออกมา ถ้าไทยอยากให้กัมพูชาเปิดด่านชายแดนอีกครั้งนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่มาจากทางผู้นำกัมพูชาโดยตรงเลย
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ เงื่อนไขพวกนี้เนี่ยเหมือนตั้งใจจะให้ไทยเป็นฝ่ายทำก่อนทำฝ่ายเดียวเลย เพื่อให้สถานการณ์มันกลับไปเหมือนก่อนวันที่ 7 มิถุนายนปี 68 นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะมาลองคุยกันดู ว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ค่ะคำว่าดำเนินการฝ่ายเดียวนี่ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นขอเริ่มที่เงื่อนไขข้อแรกก่อนเลยไหมคะ เป็นยังไงมั่งเอ่ย
ข้อแรกเนี่ยชัดเจนครับ คือไทยต้องประกาศเป็นทางการว่าจะเปิดด่าน แต่ที่สำคัญกว่านั้น คือต้องมีคำรับประกันด้วยนะ ว่าจะไม่มีการปิดอีกในอนาคต
โห รับประกันว่าจะไม่ปิดอีกเลยเหรอคะ อันนี้ดูเป็นข้อเรียกร้องที่ค่อนข้างหนักแน่นเหมือนกันนะคะ เหมือนต้องการความมั่นใจแบบมาก ๆ เลย แล้วข้อ2ล่ะคะ ต่อเนื่องกันไหม
ข้อ 2 คือ เปิดจุดผ่านแดนทั้งหมดครับ ไม่ใช่แค่บางจุดมะ แต่คือต้องกลับไปเปิดทุกจุดที่เคยเปิดก่อนหน้านี้เลย อันนี้ก็สอดคล้องกัน คือทำให้มันกลับไปเหมือนเดิมจริง ๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว คือไม่ใช่แค่เปิด แต่ต้องเปิดให้ครบ ให้เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แล้วข้อสุดท้ายเกี่ยวกับอะไรคะ
ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องเวลาทำการครับ คือเรื่องเวลาเปิดปิดด่าน ต้องกลับไปเป็น 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเหมือนเดิม เหมือนตอนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะครับ ซึ่งเรื่องเวลานี่สำคัญนะ มันกระทบคนเยอะเลย ทั้งเรื่องชีวิตประจำวัน เรื่องเศรษฐกิจแถวชายแดน
ค่ะ สรุปก็คือมี 1. ประกาศเปิดทางการพร้อมการันตีว่าจะไม่ปิดอีก 2. เปิดทุกจุดเหมือนเดิม และ 3. เวลาก็ต้องกลับไปเป็น 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ทีนี้กลับมาประเด็นที่ว่ากัมพูชาเน้นย้ำว่าให้ไทยดำเนินการฝ่ายเดียว อันนี้มันสะท้อนอะไรคะ มีนัยยะทางการทูตอะไรไหม
ตรงนี้น่าวิเคราะห์คือการที่เขายืนยันแบบนี้มันอาจจะสะท้อนมุมมองของทางกัมพูชาว่าการปิดด่านครั้งก่อนเนี่ยเป็นการกระทำของไทยฝ่ายเดียวหรือเปล่า ดังนั้นการจะแก้ก็ควรเริ่มจากฝั่งไทยเหมือนกัน เป็นเหมือนการ reset กลับไปจุดเดิมนะครับ โดยที่ภาระในการแสดงความจริงใจหรือการเริ่มต้นเนี่ยมันตกไปอยู่ที่ฝั่งไทยชัดเจนเลย
อืม เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า ถ้าจะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อได้เนี่ย ไทยก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ หรือแสดงให้เห็นว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกอะไรแบบนั้นไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ และถ้ามองในมุมการทูต การเรียกร้องให้ทำฝ่ายเดียวแบบนี้ มันก็ ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ปกติมันมักจะเป็นเรื่องของการทำร่วมกันหรือต่างตอบแทนกันนะครับ การยืนกรานแบบนี้เลยอาจจะชี้ว่าระดับความไม่ไว้ใจกันมันอาจจะสูงกว่าปกติ หรือเขาต้องการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากๆ
ค่ะ ซึ่งก็น่าคิดนะคะ เพราะในอีกมุมหนึ่งเนี่ย ข้อมูลที่เรามี หรือตามหลักทั่วไป การจะแก้ปัญหาแบบนี้จริง ๆ มันต้องการอะไรที่มากกว่าการทำจากฝ่ายเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ถ้ามองภาพรวมจริง ๆ หรือจากข้อมูลอื่น ๆ ประกอบกันเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วการจะคลี่คลายสถานการณ์ให้มันดีกับทุกฝ่ายจริง ๆ โดยเฉพาะกับคนในพื้นที่กับเศรษฐกิจชายแดน มันจำเป็นต้องมีความเข้าใจกัน แล้วก็ต้องร่วมมือกันจากทั้งสองฝ่ายนะครับ จะหวังพึ่งแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงยาก
มันก็เลยเหมือนมีความขัดแย้งกันนิดๆนะคะ ระหว่างเงื่อนไขที่ตั้งมาแบบนี้ กับแนวทางแก้ปัญหาที่น่าจะยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว
ครับ เป็นความท้าทายที่น่าสนใจเลยทีเดียว การหาจุดที่มันลงตัวระหว่างการตอบสนองเงื่อนไขเฉพาะหน้า กับการสร้างรากฐานความร่วมมือที่ดีต่อไปในอนาคต
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ การฟื้นฟูสภาพเดิม ทั้งเรื่องการเปิดด่าน การรับประกันเรื่องไม่ปิดอีก แล้วก็เวลาทำงาน ซึ่งทั้งหมดนี้ทางกัมพูชาก็อยากให้ไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนดำเนินการฝ่ายเดียวไปเลย เหมือนอยากสร้างความมั่นใจกันใหม่
ถูกต้องครับ และประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อก็คือ
ค่ะ มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากทิ้งท้ายให้เราได้ไปคิดกันต่อไหมคะ จากเรื่องทั้งหมดนี้
ครับ คำถามที่ผมว่าน่าสนใจนะคือการที่ฝ่ายหนึ่งตั้งเงื่อนไขให้ฝ่ายต้องทำฝ่ายเดียว เพื่อเหมือนกับแก้ไขสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลต่อการสร้างบรรยากาศของความเข้าใจ ความร่วมมือจริง ๆ ที่มันจำเป็นมากๆสำหรับความสัมพันธ์ระยะยาวของสองประเทศได้ยังไง คือการเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความร่วมมือที่มันแน่นแฟ้นขึ้นจริง ๆ หรือว่า มันจะกลายเป็นยิ่งสร้างกำแพงในใจกันแน่ อันนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามดูต่อไป